สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมมินชิเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในพีบัต NoBoDyX กับเจอจีน่าวูในเขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์ที่เป็นซอมบี้แมน UR เข้า สัปดาห์แรกของเซิร์ฟยังไม่มีอาวุธเฉพาะไปไปเจอจีน่าวูดกันก่อนเข้ารอบชิงนะครับเพราะในทั้งหมดเนี่ยจีน่าวูดตึงสุดแล้วครับจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาเลยครับจังหวะนี้ ก็แน่นอนว่าพี่บัสอยู่ฝั่งสีฟ้านะครับแล้วก็เป็น speed ซอมบี้แมนที่เร็วที่สุดในจักรวาลเออไม่ได้โม้แต่พูดเรื่องจริงมาครับดาบแห่งแสงมาก่อนเลยครับมูเคียติดิเซจกีปาดมาตรงนี้แล้วถามว่าจีจีน่าวูดได้ทำจีน่าวูดไม่ได้ทำ YouTube นะครับแต่ถ้าเกิดทำเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็อ่าแล้วก็ ไอ ดี ผมอยู่เซิร์ฟเดียวกับโซจะเอาไปอัดคลิปบอกได้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเออยังไง Easy Man ก็อัดอยู่แล้วนะครับไปติดตามช่อง Easy Man ได้นะสำหรับ ไอ ดี โซนะครับผมตรงนี้ตัดสมตัดผมสั้นแล้วหล่อเท่มากครับขอบคุณมากครับ เออนะครับพี่บัตรเล่นเซิร์ฟไหนอันนี้เซิร์ฟหนึ่งห้าเก้านะครับเซิร์ฟหนึ่งห้าเก้านะครับบะหมี่อะไรอะเบสขายก๋วยเตี๋ยวคูเบลเหมือนญาติกันเขาไว้มาขาย เอาอ๋อยังเอาหนึ่งห้าเก้าครับดีครับสุดหล่อหวัดดีธนพัฒน์ด้วยนะครับแล้วก็หวัดดี ซี เค ซี เค เอ พี ด้วยโอ้โหไม่เจอกันตั้งนานขอบคุณมากๆนะครับที่กลับมาดูกันแล้วตรงนี้เก้าสิบสองคนดูมาพร้อมกันแล้วบูเกจิดีซิจิกีอีกทีนึงจะเป็นศึกของแฟลชประกายแสงนะ <laughs> ว่าซอมบี้ใหม่มาอย่างนี้แล้วลบลูกไฟเลยต่างคนต่างไม่มีลูกใช้ลูกไฟใช้ครับโอ้โหตรงนี้ครับเป็นแฟลชประกายแสงปาดมาอีกทีนึงครับอันนี้บอกเลยว่า ไม่ว่าใครจะชนะบอกเลยว่าตึงทั้งคู่นะครับผมบอกเลยว่านี่นี่คือศึกดวลแห่งประวัติศาสตร์นะครับที่ซอมบี้แมนมาครั้งแรกของเซิร์ฟเพราะว่าเนี่ยมันบล็อกลูกไฟไม่มีลูกไฟใช้เนี่ยบอกเลยว่ามันมันลำบากจริงๆนะเออ มันจะจบยากขึ้นนะครับใน turn ที่สองนี้น่าจะยังไม่จบแน่นอนยังไม่มีใครตุยแน่นอนนะครับเนี่ยกระบองเหล็กได้ฟาดธรรมดาครับมันไม่มีลูกไฟใช้นี่ฮะจักรพรรดิเด็กชี้นิ้วบอกเลยไปเลยชิบะพาไปตัวเดียวพาหมาไปเดินเล่นนะครับแล้วมาครับแฟลชประกายแสงไล่ ulti มาเรื่อยๆครับนี่คือเป็น meta ของการที่ไม่มีลูกไฟใช้เล่นกันนะครับเออไอเปิดก่อนก็ได้เปรียบด้วยครับบอลโลจักรพรรดิเด็กนี่ก็หนาจะจัดด้วยครับเล่นแฟลชประกายแสงแบบเป็นตัว damage ล้วนๆนะครับไออาร์แฟลชประกายแสงเพราะว่ายุงไม่ได้ใช้ ulti ครับตรงนี้พอยุงไม่ได้ใช้ ulti มันมันไม่มีความแรงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทั้งคู่เลยฮะทั้งคู่โดนบล็อกบล็อกลูกไฟครับโล rune ดาบมาตรงนี้แล้วโดดู rune ดาบคืนกลับไปครับเมลสกัดต่อยธรรมดามา แล้วก็ rune ดาบคืนกลับไปก่อนอ่าแฟลชแฟลชประกายแสงดาบแห่งแสงมาก่อนครับอันนี้ก็จะเป็น meta ของแฟลชประกายแสงโดยเฉพาะเลยนะนั่นแล้วนี่ซอมบี้แมนติดโล่ไปแล้วแล้วโล rune ดาบพอดีครับโอ้โหเรียกว่าได้สวยจริงๆฮะโอ้โหตรงนี้ฮะ คือจังหวะโดนโล่แล้วโดน rune ดาบมันจะลบโล่อมตะไปอีกหนึ่งทีนะฮะ ตรงนี้ถือว่า timing พี่บัตได้เปรียบเลยฮะแล้วเปิดอีกทีนึงครับดาบแห่งแสงใน turn ที่สองนี่ฮะโอ้นึกว่า turn แรกยังติดโอ้แล้วติดโล่ไปอีกทีนึงครับ Goketsu กับซอมบี้แมนฮะโอ้นึกว่า turn แรกโล่เด็กมันจะเพราะว่าเห็นทีมงานบอกไว้ว่าคือ turn สอง turn แรกอะโล่เด็กมันจะยังหนาอยู่นะครับแล้วตอนนี้ก็คืออ๋อทางฝั่งจีน่าไม่ได้เอาซูเปอร์ลอยดาร์กชัยมาแต่เป็นเมลสกาดมาแทนนะครับคือถ้าเกิดเป็นซูเปอร์ลอยดาร์กชัยมันจะมีหลอดเลือดสีขาวอยู่นะครับผมหลอดเลือดสีขาวเม็ดเจมสีสีเหลืองอะหลอดเลือดสีม่วงนะครับใช่ไหมหลอดเลือดสีม่วงเออเราไม่มีโบลอด้วยโบลอหลอดเลือดสีขาวเออใช่ใช่ใช่พอมันเป็นอย่างนี้จักรพรรดิเด็กมันมีแค่โล่เพียวๆนะครับอือหือนี่เลย ตรงนี้ฮะ ก็กลายเป็นติดโล่ไปแล้วแล้วโล่หายมาก็เจอดาบแห่งแสงนะครับ ป่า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 มูเคียทีดือเซสกิไปแล้วติดโล่ไปแล้วแฟลชประกายแสงติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วดาวจรวดปวดข้อสกีอากากิปาดไปตรงนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหยุงลงไปนอนเลยฮะ โอ้กลายเป็นว่าการมาของซอมบี้แมนนี่ถ้าเปลี่ยนตัวมันจำเป็นต้องเอาตัวออกตัวหนึ่งเพื่อเอาซอมบี้แมนมาแทนครับกลายเป็นว่าเอาการที่เอาซูเปอร์ลอยดาร์กชายออกไปมันทำให้ทีมบางลงครับตรงนี้ฮะ โอ้แล้วปาดไปติดโล่ครับตรงนี้แล้ว Goketsu มาทลายพระสุธาถล่มดวงดาวล้างปัตตภีควิ่งหินทำทางกันมาครับปามาตรงนี้โอ้โหแต่โล่พี่บัสหนาจัดนะมีกระบองเหล็กด้วยฮะตรงนี้กระบองเหล็กก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่แบบว่าอยู่คู่กับพี่บัสมาอย่างยาวนานนะครับผมตรงนี้ก็นี่ฮะฟาดไปแล้วติดเมลสกาดไปตรงนี้ฮะแล้วดาบแห่งแสงทะลุโล่มาครับตรงนี้ปาดมาครับตอนนี้ยังไม่มียุงแล้วด้วยครับทีนี้การลบโลกของทางฝั่งจีน่าวูดก็จะยากยิ่งขึ้นไปอีกนะแล้วโฮโลแกรมสไตล์ครับนี่ลูกไฟพอใช้ครับเช็ดแว่นกันมาแล้วคุยยังชีบากันไประเบิดตูมเป็นโกโก้คันมาจังหวะนี้แล้วก็ดาบแห่งแสงสวนขึ้นกลับมาแล้วคนดูครบหนึ่งร้อยคนเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณมากๆจริงๆครับคนดูพร้อมกันหนึ่งร้อยคนครับนานๆทีจะเห็นทีนะครับขอบคุณมากๆนะครับตรงนี้ดาบแห่งแสงครับสวนคืนกลับไปด้วยมุกจิดืดเซสกีปาดไปตรงนี้แล้วก็ติดโล่ไปทุกตัวยกเว้น Goketsu ครับแต่เมลสกัดนั่นเป็นอมตะอยู่แล้วนะมันเป็นเมลสกัดไม่มีลูกไฟใช้เลยต่อยธรรมดากันมาครับแล้วก็ดาบแห่งแสงสวนขึ้นกลับไปทีนึงใน turn ที่สองนี้พี่บัสยังคงมีโล่ของจักรพรรดิเด็กอยู่ไม่ติดโล่ไม่ย่อท้อนะไม่ติดเลยสักตัวนึงแต่โล่ของซอมบี้แมนเริ่มจะบางเต็มทนแล้วครับแล้วตรงนี้ครับดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมาครับแล้วสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับสวัสดีน้องฮาเล่ด้วยนะครับคอมเมนต์อาจจะยังไม่ได้อ่านเพราะตอนนี้อัดคลิปกันอยู่ครับ ไปครับดาบแห่งแสงครับปาดไปตรงนี้ อืมเข้าเนื้อแล้วฮะตอนนี้ใน turn ที่สามติดโล่ทุกตัวยกเว้น Goketsu แล้วก็ดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมายังติดโล่อยู่ฮะตอนนี้เป็นซอมบี้แมนเท่านั้นที่ติดที่ไปโล่แล้วฮะที่ไปอยู่ในขั้นของโล่อมตะแล้วปามาตรงนี้ครับโอ้โหดาบทะลวงมาไม่ใช่ดาบที่ต้องขวานนะขวานสะบั้นนะขวานสะบั้นมาตรงนี้แล้ว ดาบแห่งแสงไปอีกทีหนึ่งฮะโอ้โหแล้วดาบแห่งแสงครับเห็นไหมศึกของแฟลชประกายแสงนะครับแต่ว่าซอมบี้แมนเป็นตัว buff ความเร็วแล้วแล้วบล็อกลูกไฟนะครับตรงนี้แล้วก็มาครับขวานโจมตีครับจู่โจมมาตรงนี้เคลี้ยงมา บล็อกลูกไฟมาครับแล้วก็แฟลชแห่งแสงนี่ฮะแฟลชแห่งแสงแล้วเนี่ยดาบแห่งแสงอีกทีหนึ่งโอ้โห อ้าวโซแพ้ผมไปต่อไม่เป็นเลย ได้ยังไงครับอ๋อพอไม่มีพอไม่มีซอมบี้แมนหรือเปล่าแล้วจรวดปวดข้อครับดาวจรวดปวดข้อมาใส่แถวเมลสกาซอมบี้แมนลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็มาครับดาบแห่งแสงทางฝั่งจีน่าวูดปาดคืนกลับมาตรงนี้ แล้วก็ติดโล่อยู่ครับสำหรับซอมบี้แมนดาบแห่งแสงครับ ไปครับตรงนี้มูเกตเซสกีไปแล้วติดโล่ทุกตัวยังเป็น Goketsu Goketsu ค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรแล้วหมัดทลายพระสุธาคุยหินถามทางกันมาครับโอ้โหเฉพาะด้วยโคตรเท่ตรงนี้ดาบแห่งแสงครับของพี่บัสครับสวนคืนกลับไปชื่อไปน่าจะล่วงไปแล้วครับสองตัวฮะ ล่วงไปแล้วสองตัวกระบองเหล็กไม่มีลูกไฟใช้เลยตอนตีธรรมดาไปแล้วก็โฮโลแกรมสไตล์ครับชี้บ่าถามทางกันมาชี้บ่าถามทางแล้วตรงนี้เมลสกัดคอยแทงอยู่ครับตอนนี้คือที่ทำได้ก็คือให้แฟลชประกายแสงของจีน่าวูนั้นไล่ ulti ไปเรื่อยๆครับแล้วรอดูฮะว่าตัวแทงอย่างเมลสกัดจะแทงไปได้ถึงนานขนาดไหนครับมาครับดาบแห่งแสงฝั่งพี่บาสครับ NoBodyX ปาดไปตรงนี้ อย่างติดโล่มาแต่แล้วโล่หายไปเลยฮะ Goketsu ต่อยธรรมดาไปแล้วดาบแห่งแสงมาอีกทีหนึ่งบอกเลยว่า damage ของดาบแห่งแสงของทั้งคู่นี้จะเยอะที่สุดนะฮะเยอะที่สุดครับเลยนี่ครับเข้าสู่ turn ที่สี่เท่านั้นนะดาบแห่งแสงครับปาดไปตรงนี้ครับเรียบร้อยครับแฟลชประกายแสงไปหวันครับแล้วเหลือแค่เมลสกัดกับ Goketsu เท่านั้นนะที่ยังคงคาโล่ไว้อยู่ครับแล้วเจอ ขวานซับบั้นมาตรงนี้แล้วก็ดาบแห่งแสงอีกทีหนึ่งโอ้โห โซไม่ได้เอาพี่ดำเข้าแกเอากระบองเข้าโอเคครับตรงนี้ขวานโจมตีสวนคืนกลับมาครับจากซอมบี้แมนที่ลุกขึ้นมาตายเกิดครับ ตรงนี้ป่ามากระบองเหล็กยืนยืนแบบยืนท่าเดียวกันเลย กระบองเหล็กยืนท่าเดียวกับซอมบี้แมนเลยเมื่อกี้นี้นะครับผมเอาละครับดาบแห่งแสงครับไปอีกทีหนึ่งใน turn สุดท้ายนี้แล้วหรือเปล่าครับ turn สุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้แล้วยุงครับดาวจรวดปวดข้อปาดไปสองตายสองเลยไหมเปี้ยงไปเมลสกัดลงไปนอนซอมบี้แมนบอกขอนอนด้วยแต่ว่า ซอมบี้แมนยังอยู่ในสนามอยู่นะถ้าซอมบี้แมนไม่มีตัวละครอยู่ในสนามการตายครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นเกมอันสิ้นสุดนะครับต้องมีตัวละครอยู่ในสนามก็ถึงจะตัดใจใช้ตายเกิดนั่นเองนะแล้วแล้วเหลือ Goketsu ตัวเดียวที่ยืนรับ damage อยู่ตรงนี้ครับติดโลอยู่วรชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซล แล้วก็อุกกาบาตชนหม่งโลกตรงนี้ เอาละโฮโลแกรมสไตล์ไม่ใหม่เอาชิบะไปตีธรรมดาครับแล้วโลหายไปเลยครับต่อยธรรมดาจาก Goketsu มาตรงนี้แล้วเข้าสู่ turn ที่ห้ามีสิบสองลูกไฟแล้วดาบแห่งแสงปาดใส่ Goketsu มาตรงนี้ แล้วยังติดโลอยู่ขวานโจมตีเควียงมาเปี้ยงมาลบโลด้วยลบปลีกแล้วติดดาบแห่งแสงอีกทีนึงดาบแห่งแสงจะไล่ ulti ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้จะน่าจะไล่ ulti ทุก turn เลยนะครับแล้วขวานโจมตีมาอีกทีนึงครับการไล่ ulti ฝั่งฮีโร่ตรงนี้ฮีโร่ครับแล้วซอมบี้แมนขอลุกขึ้นมาได้ขวานโจมตีครับนี่ฮะ ปาดมาครับบล็อกลูกไฟครับแต่ว่าลูกไฟเรายังมีเยอะพอครับเยอะพอที่จะไปกันต่อครับได้ ulti ทุกตัวแน่นอนครับยิ่ง turn ผ่านไปยิ่งได้ลูกไฟมาเยอะครับแล้วดาบแห่งแสงครับสวนคืนกลับไปตรงนี้มูเกซิดีเซสกิแล้วซอมบี้แมนลงไปนอนไหมซอมบี้แมนลงไปนอนแล้วดาวจรวดปวดข้อปิดเกมนี้เลยหรือเปล่าครับปาดไปแล้วเรียบร้อยครับเป็นฝั่งฝั่งพี่บัตโนบเดียเอาชนะจีน่าวูดไปได้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บัตด้วยแล้วขอขอบคุณนะครับจีน่าวูดครับที่มาร่วมสนุกกันแล้วในตรงนี้ก็เป็นบาจิแกนนะโอ้โหพ่ายแพ้ NoBoDyX ไปนะครับขอขอบคุณบาจิแกนนะเอซาคิงด้วยนะครับแล้วขอแสดงความยินดีกับพี่บัตโนบอดี้นะครับได้แชมป์เขตสุดดุลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์ของซอมบี้แมน UR เข้าเกมวันแรกแล้วไลฟ์ต่อไปนะครับไม่รู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่าเพราะว่าสัปดาห์หน้าวันเสาร์ไม่ได้ไลฟ์นะครับไป outing นะครับบริษัท แล้วก็วันอาทิตย์จะกลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อไลฟ์ให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับซอมบี้แมน UR อาวุธเฉพาะในเขตศึกดวลไร้ที่สุดนั่นเองครับสำหรับวันนี้กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยถ้าใครอยากดูรอบชิงมาดูในไลฟ์ย้อนหลังกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ